แล้วพ่อไปท้าเดิมพันด้วย
ไม่เคย โอ้โหฟ้าส่งมาเกิดพี่
โอ้โหมึงนี่โม้อย่างเดียว
ทีมชาติ ABC ก็จังหวัดใหญ่ๆไปเราโนเนมเลย
อืมอืม
ไปชกแต่แพ้ผมหมดเก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม
อ่า แก ยอมรับมึงอยู่พี่ยอมรับมึง
โอ้โห ต่อยไม่ถูกผมเลยพี่ทีมชาติอ่ะแปะเถอะผมก็กะว่า ถ้าผมเข้าไปอยู่กองทัพเรือปุ๊บผมคือซุปเปอร์สตาร์
แล้วไปไงมาไงถึงไปต่อยสากล
มันไม่มีคู่ชกไง
ไม่แล้วตอนนั้นมึงต่อยสากลให้กับลุงไอ้พดุงศิษย์ยัง
บดุงศิษย์นี่ผมได้แชมป์นักเรียนอยู่แล้ว
อ๋อต่อย
แชมป์นักเรียนอยู่แล้ว
ก่อนหน้านั้นเคยต่อยสากล
ใช่ที่พดุงศิษย์แต่ผมเข้าพดุงศิษย์พิทยาผมก็เป็นแชมป์นักเรียนอยู่แล้ว
โรงเรียนอยู่แล้ว อืมอืม
ม.5 ผมก็ได้แชมป์นักเรียนหมดแล้วพดุงศิษย์พิทยาก็เลยส่งชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
นะครับชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
รุ่นเดียวกัน57เนี่ยผมต่อย57เลยนะตลอดเลย
อ๋อมึงต่อย 57มาตลอดเลยอ่า
57 มาตลอด ก็เลยไปเจอ รอบแรกชนะรอบ2ไปเจอพี่เงินสัเสภายิม
อ่าอ่าอ่า
นะครับ คือผมจำแม่นเลย
แพ้คะแนน
ไม่แพ้น็อกเลยครั้งแรกเลย
เอออย่างมึงโดนเคยโดนน็อกด้วยเหรอ
ใช่คือหมายถึงว่า ผมจำแม่นเลยนะ พอชกพี่เงินเขาทีมชาติดังมากใช่ไหมเราเป็นเด็กนักเรียนม.5
อ่า
<laughs> ม.5
อ่า
แต่พี่เงินเนี่ยเขาต่อยผมไม่ถูก
อืม
ป้างป้างผมต่อยพี่เงินต่อยมาผมหลบได้หมดเลย
อืม
ยกแรกผมเดินเข้ามาโอ้แค่นี้เลยทีมชาติผมนั่งอย่างนี้เลยนะพี่
อืมอืมอืมอ่า
คือต่อยผมไม่ถูกเลยผมต่อยเอาต่อยเอานะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ก็เล่นแหละแต่ด้วยความประมาทหรืออะไรไม่รู้คือเขาไม่ได้ประมาทก็ระวังตัวอยู่แล้วแต่ผมโดนไปหมัดหนึ่ง
อืมประมาท
ปังปุ๊บ ปีกหักเลย
หมัดเดียวเลย
หมัดเดียวปังลงไปปุ๊บแต่ว่ากรรมการก็นับหนึ่งผมลุกขึ้นมายิ้ม
อ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยอาจารย์ก็นับแปด
อืม
แต่ก็ปัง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 อีก แล้วเหมือนผมเหมือนจังหวะผมจะเสียหลักล้มมากกว่า
อืมแต่ไม่ได้โดนแรงอะไร
ครับไม่รู้แต่ว่าผมเต้นมาผมสลังผม
จังหวะเสียหลักด้วยแล้วลงไป
แต่กรรมการนับผม10เลย
ไม่ได้มึนไม่ได้อะไรด้วย
ไม่ได้เฮ้ยอาจารย์ผมสู้ได้ ผมร้องไห้บนเวที
อืม
ผมไม่ยอมอ่ะ
อืม
ผมสู้ได้ผมไม่โดนเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โหอาจารย์ผมร้องไห้บนเวทีเลย
อ่า
ผมไม่ได้แพ้ผมอะไรเงี้ย
อ่า
ร้องไห้บนเวทีเลยจำแม่นมาก
แล้วตอนมึงไปโอลิมปิกมากี่ครั้ง
ผมไป4โอลิมปิกครับ
ครั้งแรก
บาร์เซโลนา
1992
1992 1992ที่บาร์เซโลนา
อืม
57กิโล
แล้วตกรอบไหนอันนั้น
ตกรอบสองแพ้เจ้าภาพ
อ่า
โดนเจ้าภาพก็คือต่อยไม่แพ้หรอก
อ่า
แต่คะแนนแพ้
อ่าอ่า
ก็คือก็ทำใจโอ้โห ขาไปไปอย่างซูเปอร์แมน
อ่า
ขากลับกลับอย่างตั๊กแตนทอด
<laughs> แล้วครั้งสองไปที่ไหน
ครั้งที่สองกลับมาก็เลยมุ่งมั่นเอาละเที่ยวหน้าเนี่ยกูจะไม่กลับอย่างผู้แพ้จะกลับมาอย่างฮีโร่ได้ก็มีฝึกซ้อม4
อ่า
เดือน4 ปี
อืมอืม
แต่เวนชกทุกแมตช์นะครับ
อ่าอ่า
ก็แอตแลนตา
อ๋อที่ไปได้เหรียญทอง
1996 เลยได้เหรียญทองเลย
อ๋ออันนั้นโอลิมปิกครั้งที่สอง
ใช่
อ๋อไปได้ครั้งที่สอง
ได้ครั้งที่สอง
อ่าอ่าอ่า
พอได้กลับมาก็เล่นละครเล่นหนังเล่นนู่นเล่นนี่
อ่าอ่า
นะครับ
ก็ตอนนั้นเริ่มสนิทกันแล้วที่กลับมาจากได้เหรียญทอง
ครับ แล้วก็พอได้เหรียญทองเที่ยวนั้นนะครับพอได้เหรียญทองกลับมาตรงนั้นก็เริ่มเข้าวงการถ่ายละครนางขนมต้มนะครับ
อืม
กินเหล้าเมายาเสียคนเลยครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
เสียคนเลยครับ
มึงมึงมีแต่พาพี่ไปเที่ยวพี่ไม่เคยพาไปเที่ยว <laughs> เรื่องพวกนี้มันไม่มีใครชวนกันหรอกมันไปกันเอง
ก็ถ่ายหนังอยู่แล้วครั้งที่3ที่ซิดนีย์
<laughs> อ่า
ตอนนั้นกำลังถ่ายเกิดมาลุยของพี่พนาอยู่
อ่า
สมาคมพลเอกทวีปจันทโรจน์ก็โทรมาไอ้บาสกลับมาชกให้หน่อย
อืมอืมอืมไฟนั้นนะพี่จะไปดูซื้อตั๋วขอวีซ่าอะไรหมดนะที่ไปต่อยที่
ใช่ ซิดนีย์
ซิดนีย์อ่ะ
ไอ้บาสกลับมาชกให้หน่อยคือแมตช์นั้นน่ะ ผมบอกเฮ้ยเสียผมไม่ไหวกลับมาหน่อยมันไม่มีตัว
อืมอืม
ให้ผมไปชกรุ่นไหนอ่ะ57ผมทำไม่ได้
อ่าตอนนั้นน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆก็ไปนู่นไป
60 กว่า
60กว่าประมาณเกือบ70แล้วพี่
โหเริ่มตัวใหญ่แล้ว
ผมไม่ได้
อืม
ผมหยุดไปกี่3 ปีกว่า
อ่า
เฮ้ยไม่ได้เองได้ทำน้ำหนักได้เดียวอาศัยความเก๋าอาศัยพรสวรรค์อัจฉริยะเอง
อ่าอ่า
ประคองตัวได้น่าประมาณนั้น
อืมอืม
ผมไม่ได้ มาเนี่ยนะเราก็เอาเมื่อชาติต้องการเอาก็เอาประมาณนั้นก็เลยกลับมา
อ่าอ่า ก็งวดนั้นพี่จำได้
ไปคัดก่อนนะ
อืมอ่า
เพราะว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ย อนันตศักดิ์ไปคัดไม่ได้
อืม
อนันตศักดิ์พันยุทธภูมิ
อ่าพันยุทธภูมิ
เป็นมาแทนผมก็ไปคัดไม่ติดครั้งที่สองครั้งที่สามไม่มีใครไป
อ่า อ่าก็เลยต้องเอามึงไป
ก็มาเอาผมไป
อ่า
ผมบอกว่าเลื่อนรุ่นหน่อย60ได้ไหม
อ่า
ถ้า60เนี่ยผมได้
อ่า
พอได้60ก็มีรุ่นน้องพิชัยสายโยธาอยู่
อ่า
ก็มาคัดกันดิไม่ได้เดี๋ยวน้องมันจะเสียกำลังใจ
อ่า อ่า
ก็เลยไปคัดครั้งที่3ด้วยกันพี่ชัย ไม่ได้ตั๋ว
ไม่ได้อืมแพ้
แต่ผมเนี่ยลดน้ำหนักวิ่งอยู่ในกองถ่ายในป่า
อืม
ผมได้เหรียญทองเลย
อืม
ชิงแชมป์โลกเลย
มวยมวย
มวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์โลก
ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของโลกว่างั้นใครที่ได้แชมป์
ชิงแชมป์โลกถ้าใครได้ที่หนึ่งกับที่สองได้ตั๋วไปโอลิมปิกผมได้เลย
อ่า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 
เกือบตายพี่ วันนั้นผม
เฟเธอร์เนี่ยนะ57 กิโล
57วันนั้นผมเป็นลมพี่
อ่า อืม
คะแนนผมจะเป็นลมหรือตามได้แหละ
อืม
แล้วผมก็เลย ใช้เทคนิค ปังปังปังจะตายพี่ผมเลยตัดนี่ข้องกระตุกปึ้งกระตุกใช้เหลี่ยมมวยไทย
อ่าอ่าอ่า
หงายท้องกำการเตือน
อ่าเตือนมึง
มันก็ปั๊บมาอีกปังปังปังผมก็ดึงอีกปัง เตือนอีก
อืม
แล้วหายใจ ครั้งที่สามมันก็เอาอีกพี่ ปังว่างจะเป็นลมอ่ะพี่
อืม
เอาเราถ้าโดนอีกทีเนี่ย
อีกทีก็จับแพ้ฟาวล์แล้ว
ตัดคะแนน
ตัดคะแนนก่อน
ใช่
อ่าอ่า
แต่ เอาอีกแล้วว่าไหนๆจะตัดคะแนนทีว่าเอาให้คุ้มประมาณ
อ่า
เฮ้ยบอสตามแล้วแพ้แล้ว
อ่าอ่า
ตามแล้วสี่หมัดตามแล้วสี่หมัดบอกประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ได้ยินเสียงแล้ว ผมก็เลยใช้กระตุกมวยไทยพี่เหวี่ยงป๊าบไอ้นั่นล้มป๊าบผมก็เลยแกล้งล้มตามพี่
เอาเข่า
เข่าผมแม่งเสียบตรงนี้ปีตึก <laughs> กับลุกขึ้นมาปุ๊บกรรมการก็ตัดผม
ลิ้นปีอ่า อืมอืม
ตัดสองเป็นแพ้หกแล้วบ้านแพ้หกแพ้หกแต่ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อ่า จุกอยู่
ลุกขึ้นมาแบบไม่เอา
อ่า
เฮ้ยเสร็จกูแล้วผมเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมไล่ยำเลยเนี่ยตุบเอาตุบเอาตุบเอาผมชนะ
อ่า
เลยได้แชมป์โลกพี่โกงไหมโกงไหม
อ่า ไม่ได้โกงพวกนี้เขาเรียกโกงในเกมไม่เป็นไร <laughs> อ่าโกงในเกมอันนี้โกงในเกมไม่เป็นไร
ลงมาปั๊บเนี่ยมันยกทีมมาห้องผมเลย
จะมาเอาเรื่องมึง
เออโค้ชมันอ่ะตอนนี้ก็ห้าม
อ่า อ่าอ่า
ผมก็ no no you Thai boxing Thai boxing เนี่ย
อ่า
no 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 อย่างเงี้ยเลย
อ่าอ่า
มันต้องเอาอ่ะ
อ่า
ในเกมอ่ะพี่
ก็ตอนไปซิดนีย์ก็คือมาแพ้รอบเหรียญทองแดง
รอบชิงเดียวเลยรอบนั้นต่อยกับอเมริกา
เหรียญทองแดง
รอบนั้นจริงๆ คือถ้าพูดไปแล้วจะหาว่าเป็นการแก้ตัว รอบนั้นจังหวะที่ผม
อ่า
จังหวะติดดวงไม่ดีพี่
อืม
จังหวะผมวิ่ง speed ซ้อม จังหวะผมวิ่ง speed นะ ก่อนโอลิมปิกเพียง3 เดือนกว่า
อืม
ผมวิ่ง speed นะ
อ่า
ผมไปตกหลุม
ขาแพง
เอ็นหัวเข่าขาด เอ็นหัวเข่าขาด ผมวิ่ง speed ตกหลุม
อ่า
แล้วเอ็นหัวเข่าผมขาด
แล้วทำไง
วิ่งไม่ได้ซ้อมไม่ได้เลย
แล้วทำไงทีนี้ ต้องผ่าตัดไหม
สมาคมมวยส่งผมไปผ่าตัดที่ประเทศบังกาเลีย
อืมอืม
ปิดข่าว
อ่าอ่าอ่า
ปิดข่าวแล้วผ่าตัด แบบนักฟุตบอลเลย
อ่า
นะครับผ่าตัดแล้วขาผมเนี่ย ก็ลีบลงไปประมาณได้10 เซน
อ่า
มันก็วิ่งไม่ได้อะได้แต่กายภาพบำบัดไปชก
อืมอ่าอ่า
แบบนั้นคือไม่สมบูรณ์
อืม
แล้วก็น้ำหนักก็เยอะ
ลดเยอะด้วย
ลดน้ำไม่ได้
ลดเยอะอืม
นอนกินไอ้นมปังอ่ะ
อืม
เช้านมปังกินนมปังเอาเชือกรัดท้องไว้อย่างเดียวพี่
อืม
คือไม่มีสภาพจริงๆ
อ่า
นะครับ เพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าสมาคมปิดข่าวช่างมันเถอะผ่านมาแล้ว
อืมอืมอืมแล้วผลสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้
นะครับ ผลสุดท้ายซิดนีย์เอ้ยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ซิดนีย์ที่
เอเธน
เอเทน
พอก็เหมือนเดิมอีก มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยก็เหมือนเดิมอีก
อ่า
เมื่อชาติต้องการก็ไป แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย
ต่อยร้อยเท่าไหร่ผม
57 เหมือนเดิม
57มันโอ้มันต้องขึ้น
มันผิดธรรมชาติผมเนี่ยเฮ้ยผมต้อง 63 ผมเสียดายนะพี่ซิดนีย์
อ่า
ตัวที่ได้แชมป์เนี่ย
ถ้าต่อย 160นี่ยังไงก็น่าจะได้เหรียญทองอ่า
ผมกินผมได้เหรียญทอง เพราะว่า ไอซิดนีย์ก่อน
อืม
60 กิโลตัวได้เหรียญทองนะ
อ่า
แพ้ผม
อืม
คิวบาแพ้ผม
แพ้ที่มวยชิงแชมป์โลกอะนะ
แพ้ไปดวลแมตช์กันนะบ้านมันแพ้ผม
อ่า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 
ไอ57 กิโลเนี่ยซิดนีย์
อ่า
ตัวที่ได้แชมป์ก็แพ้ผมคาซัคสถาน
อ่า อ่าอ่า
นะครับแพ้ผมนะครับแต่ว่า
อ่า
เราบาดเจ็บไงใช่ไหมแต่ว่าแล้วก็มาครั้งท้าย
อ่าอ่า
เอเทน
อืม
ใช่ไหม
น่ะ
เอเทนเนี่ยยิ่งไม่มีสภาพ
ครั้งที่สี่ใช่ไหมครั้งที่สี่ที่เอเธนส์
ครั้งที่สี่ที่เอเทนน้ำหนักนี่ลดโอ้โหลดเยอะมากอะลมมาก็ปลิวแล้วพี่
ตอนนั้นก็ไปปล่อยก็มีเกือบเกือบ70โล
เกือบ70 พี่
แล้วลดลงมาต่อย57 กิโลโอ้โหเยอะอยู่เกือบ10โลอ่ะ
57 เห มือนพี่ไปป้องกันกับเฟนิตอะไรน่ะ
อ่า อ่านั่น
แล้วลดน้ำหนักไม่มีแรงจริง
นักมวยจะรู้อยู่ลดน้ำหนัก
ใช่ใช่เวลาเบียดกันนะครับเวลาต่อยกันเวลาปะทะกันมันไม่มีแรงอ่ะ
อืม อ่า
เวลาเขาเบียดมาปุ๊บปุ๊บ หอบใช่ไหมครับพี่มันไม่มีแรงจริง
ใช่ระบบหายใจมันไม่มีแรง
แต่ผมจะสู้นะผมไม่ทิ้งตัวมันสามารถพยัคฆ์อรุณนะ
<laughs> พี่เคยทิ้งตัวไหม อย่างไอ้ตอนแพ้เจฟนั่นคือเป็นลม
เป็นลมเหรอไม่ได้ทิ้งตัวเหรอ
เป็นลมไม่ทิ้งตัวเป็นลม <laughs> เป็นลมวันนั้นเป็นลม แล้วทีนี้คนอยากรู้มากบางทีที่เคยถามไปทีนึงว่าเฮ้ยสามารถกับสมรักไปรู้จักไปสนิทกันยังไงไอพี่ก็จำไม่ได้พี่จำได้ช่วงที่พี่เคยจัดมวย
อ๋อ
ช่วงนั้นรู้สึกมึงจะได้เหรียญทองที่ฮิโรชิมา
ผมเจอสามารถครั้งแรกเนี่ยอัพเตอร์ดัก วิภาวดีผับดังมาก
เป็นเทคตอนนั้น
เป็นเทคอัพเตอร์ดักเห็นป่ะอัพเตอร์ดัก
อัปเตอร์ดักอัปเตอร์ดัก
ดักดักเนี่ยอัพเตอร์วิภาวดี ผมไปเที่ยวนะครับแล้วก็เนี่ยสามารถเขาไปกับพี่ต่ายสภาเพชร
ช่วงนั้นพี่เป็นนักร้องเป็นศิลปินแล้วช่วงนั้นก็คือไอ้บาสมันยังไม่ได้อยู่ในสายตาพี่ก็คือเรายังไม่ได้รู้จักว่า
พี่ต่าย แล้วก็ ตอนนั้นผมเก่งแล้วพี่ยังไม่เห็นผมยังไม่ฉายแวว
<laughs> ก็พี่มารู้จักไอ้บาสตอนที่มึงเริ่มมาต่อยไอ้เหรียญทองที่ฮิโรชิมาน่ะ
ฮิโรชิมา
อ๋ออันนั้นเริ่มรู้ละเริ่มอ๋อไอ้สมรักคำสิงอ๋อไอ้พิมพ์รันเล็กสิทธิ์อรัน
นะครับ โหถ้ารู้จักตอนนั้นพี่ไม่โอ้ผมอยากเจอมากเลยสามารถ
แล้วก็เริ่มติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs>
มึงไม่ได้เกิดนะถ้าเจอพี่ <laughs> ก็นั่นแหละก็คือจริงๆ
ก่อนก็เข้า
พี่รู้จักแกสมรักมันในตอนนั้นก็ประมาณอายุเท่าไหร่ว่าช่วงที่ได้เหรียญทองที่
ตอน ฮิ
ฮิโรชิมาอายุเท่าไหร่
โรชิมาผมอายุ21พี่
21ตอนนี้
ก็
จะ50แล้ว
จะ50แล้วนะครับ
ก็เกือบ30 ปีที่เรารู้จักสนิทกันมา ไอ้บาสพี่ถามนิดนึงมึงต่อยมวยไทยมานี่ ถึง300 ครั้งไหม
มวยไทยเหรอมวยไทยต้องมี500กว่าพี่
500 กว่า
แต่ว่ามวยไทยนะมวยสากลอีก20 ปีพี่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
แล้วแพ้ใครมั่งไหมมวยไทยที่เอ่ยมานี่จำได้ไหมมีแพ้ใครมั่ง
โอ้ คือแพ้มา16 17 ครั้ง
โอ้โห
แพ้นะ500ไฟนะ 500 กว่าถ้าแพ้ใครเนี่ย
มีแพ้ใครจำ
เดี๋ยวนะเอาเข้ากรุงเทพดีกว่า
เอาเข้ากรุงเทพเอาเข้ากรุงเทพมา
แพ้ครั้งแรกเนี่ยลุมพินีเนี่ยแพ้นพเดช
นพเดช
อันนั้นก็คือตัวเล็กหนึ่งตัวเล็กสองนิ้วจิ้มตานะครับแพ้นพเดช
แล้วแพ้ใครอีก
แล้วก็มาแพ้ ลุงโรจน์สิงห์ดานทอง
เตี้ยๆมวยหมัดอ่ะ
เตี้ยมวยหมัดตอนนั้นผมเด็กผมมาต่อยแทน
ลุงโรจน์สิงห์ล้านทองสองครั้งละ
ตอนนั้นผมเด็กแล้วผมไม่ซ้อมหรอกเขามาต่อยแทนแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้โดนอะไรผมหายใจไม่ทัน <laughs>
<laughs> แล้วครั้งที่สาม
ไอ้นี่แล้วก็ ครั้งที่สามนี่รู้สึก แพ้บุหลาทีหนึ่ง
บุญหลายสอสิงกุลอ่าอ่า
บุหลาทีหนึ่งครั้งแรกเลยเจอกันเพราะว่าวันนั้นก็ ชิงดำยกห้าแล้วก็ผมกะไถนาเขาแล้วผมสะดุดขาตัวเองล้ม
อ่าอ่า
ยกห้าแพ้
อ่า
แล้วก็ มีแพ้เคยแพ้ครึ่งฤทธิ์สอนนายอามคนหนึ่ง
คึกฤทธิ์สอนนายอามสี่อะ
สี่ แล้วก็เคยแพ้พนมรุ้งทีหนึ่งพนมรุ้งศิษย์สวป
ห้า พนมรุ้งใช่พีทอะไร
ศิษย์สวป
รู้
แล้วก็มาแพ้น็อกครั้งแรกเลย
แพ้นอกใคร
บัวขาวศิษย์สวป
อ๋อแพ้นอกบัวขาวด้วย
อ๋อ ใช่คือตอนนั้นหยุดชกมวยไทยไปประมาณนี้2 ปี
อืมอืมอืม
ไปต่อยมวยสากลแล้วก็ บัวขาวตอนนั้นกำลังฮอตขึ้นมา
อ่า
แต่ว่าบัวขาวเนี่ย
แล้วไอ้คนไหนที่ฉายาไอ้พีท
ครับ
ใช่บัวขาวป่ะ
ใช่บัวขาว
อ่าอ่า
ตอนนั้นคือ ผมหยุดชกมวยไทยไปประมาณ2 ปี
อ่า
แล้วก็บัวขาว ศิษย์สวปเนี่ยกำลังฮอตขึ้นมาได้แชมป์จากช่อง 7
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนมันได้แชมป์เนี่ยผมไปล่อเป้าให้พี่
อ่า
<laughs> เป็นลูกน้องเราอ่ะ
อ่า
เป็นลูกน้องเราอ่ะมันกำลังฮอตขึ้นมานะครับในศึกมันก็ฮอตขึ้นมาเราก็หยุดแล้วก็เลยโอกาสเจอกันโอ้ยสบายสอนมากับมือประมาณนั้นพี่
อ่า อืม อืมก็แพ้เขา
ประมาณนั้นสบายสอนมาแต่ว่าก่อนแพ้มัน21แล้ว
อ๋อ
ผมไปต่อ
แล้วไปแพ้ยังไง
คือแบบผมแทง
หมด
ยอมแล้วลูกพี่พอแล้วพอแล้วประมาณนั้น
อ่าอ่า
คือผมก็ไม่เคยซ้อมเลย
อ่า
นะครับ ก็เหมือนพี่แพ้วังจันน้อยคือประมาณแต่
ไอ้จันนะ อืม
ไอ้บัวขาวผมไปล่อเป้าเองตอนมันต่อยมันล่อไปอะ
อืมอืม
รอบไอ้หงผงาดฟ้าเนี่ย
ที่ ที่ช่องเจ็ดอ่าอ่า
ช่อง 7 ผมเป็นคนไปล่อเป้าคือรับจ็อบ
อ่า อ่า
ไปล่อเป้าไปสอน
แล้วแพ้ใครอีกบัวขาวแล้วก็
ก็หมดแล้วแค่นั้นแหละ
มันแพ้ไม่กี่คนนึงเหรอต่อยมวยมา
แพ้ไม่กี่คนเนาะแล้วก็ พอแพ้แล้วผมอยากแก้มือแก้มืออะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็ไม่แก้กับผมไง
อ่า แล้วมีนักมวยในดวงใจแม่ต่อยมาเนี่ย
สามารถพยัคฆ์อรุณ
มีสามารถคนเดียวเลย
ตั้งแต่เด็กแล้ว
อืมอืม
เป็นดวงใจแล้วแล้วก็อยากชกด้วย
อ่า
อยากต่อยด้วย
อ่าเอามา บางทีโม้ตลอด <laughs> แล้วต่อยกับใครเจ็บตัวที่สุด
ผมต่อยกับใครเจ็บตัวที่สุดเลยผมต่อยไม่ค่อยเจ็บตัวพี่ไม่ค่อยเก่งเพราะว่าผมเก่งไง
เออ อืม
ไม่ค่อยหลบหลีกคู่ต่อสู้จะทำอะไรผมไม่ได้เก่งจริงจริงจริง
อืม อ่าอ่า
พี่ต่อยได้ทุกวันอ่ะก็เวลาต่อยฝรั่งพี่ก็เห็น
เห็นอยู่
ถ่ายหนังถ่ายละครทุกวัน
อ่า
ตื่นเช้าไปชกผมยังทำได้เลย
เออพี่เห็นอยู่เนี่ยเรื่องจริงอยู่อืม
ก็เห็นอยู่ คือไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเจ็บนะครับก็
แล้วมีนักมวยใครมาที่ต่อยแล้วกลัวไม่มี
ไม่
ไม่มีนักมวยที่กลัว
มีคืออยากจะชกผมอยากชกกับคนเก่งอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คืออยากจะชกกลัวนักมวยเนี่ยกลัวไม่มีรายการชกอย่างเดียว
อืม ก็ถือว่าประวัติการชกดีนะต่อย500กว่าครั้งแพ้10กว่าครั้งเนี่ยถือว่าเยอะนะอย่างพี่นะต่อย100กว่าครั้งยังแพ้20ครั้ง พี่ถือว่าแพ้เยอะกับมันอะไอ้บาสมันถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
ในการเป็นนักมวย
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่า เรื่องการเรื่องงานเรื่องราชการตอนนี้ยศอะไร
เรือเอกครับ
ยังเป็นเรือเอกอยู่
ยังเป็นเรือเอกนะครับเพราะว่า ก็ที่กรมก็ จะให้ผมไป ส่งรายชื่อผมไปอบรม
ไปเป็นนายพัน
เป็นนายพัน ผมก็เลยบอกว่าท่านครับ เอาตำแหน่งเนี่ยเอาไว้ให้กับทหารอาชีพ
อืม
ที่เขาสอบแข่งกันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
กรมผมมันเล็กไงทหารเรือกรมผมกรม
อ่าอ่า อยู่ที่ไหนอยู่สระบุรีหรืออยู่ไอ้บางนา
ไม่หลังวัดพระแก้ว
อ๋อหลังวัดพระแก้วอ่ะ
กรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับ
อ๋อมัน
มันกรมเล็กๆแล้วตำแหน่งมันมีน้อย
อืมอืม
เอาไว้ให้เพื่อนเราดีกว่าที่ทหารอาชีพจริงๆอ่ะ
อ่าที่ อ่าอ่า
เฮ้ยไอ้บ้านนี่ผมอย่างเงี้ยผมอยู่ตรงนี้ผมสบายใจที่สุดแล้ว
อ่า
นะครับ หาเรื่องไม่ได้ไปทำงานพี่
ถ้าเป็นผู้พันเป็น
โอ้มีโซ่ทำงานเลยพี่เอ้ย
ต้องทำงาน ไม่ได้ออกมาโลดแล่นแบบนี้อีก ก็เนี่ยประวัติมันถือว่ามันโลดแล่นดีอยู่นะครับ
โรงแรมทุกวงการเลยนะ
ทุกวงการ
ทุกวงการเอะอะมาก็สมรักก่อนครับสังเกตได้ไหม
แล้ว นี่ช่วงนี้ได้ข่าวอยู่เนี่ย
เพราะชื่อผมมันขายได้เรื่อยๆ
นั่น
ผมว่าอย่าเอาไปชั่งกิโลขายสมรักคำสิง
ไป <laughs> ช่วงหลังนี่ก็มีข่าวว่าสจดำมาเรื่องติดหนี้กันอยู่
ครับนี่สินไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเข้าโครงการคนละครึ่งกับพรรคพวกแล้วนะครับ10 ล้านบาทนี่พี่มาศรับไป5 ล้านเนาะ
โอเค
<laughs>
พี่ขอเหลือล้านเดียวได้ไหม
เขามีโครงการคนละครึ่งไง
โอเคเดี๋ยวคุยแค่นี้แหละ โอเคครับผมไว้เจอกัน คราวหน้านะครับอย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับช่องมอสทะเลนะครับ
เอาฝากด้วยครับเอาขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ